สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบปากกา stylus ให้ดูนะครับ โดยรุ่นที่เราทดสอบนี้เป็นหัวซิลิโคนนะครับ เราจะมาลองเขียนให้ดูนะครับว่า รุ่นนี้หัวซิลิโคนแบบนี้จะลื่นแค่ไหนครับ